สอดท่อทางสายยางนะครับ คือทางเข้าทางหลอดอาหารและที่กระเพาะ เพราะตรงนี้เรา เราคือการตัวนี้จะ ประโยชน์ก็คือการให้อาหาร ทางสายยาง หรือจะให้ยาทางสายยางหรือการรักษาพวกไอโคลิกหรือการเสียดในม้านะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีสายยางตัวนี้คือเราประยุกต์ใช้เข้ามาสายยางที่ตลาดทั่วไป แต่ถ้าของเป็นของที่เราทำ ที่ ตามของสายงานของเราจะใหญ่กว่านี้นะครับ และที่ตรงปลายมันจะเป็นมีรูเล็กๆอยู่ตรงนี้ เพื่อในการเช็คว่าลงหลอดอาหารหรือลงหลอดลมนะครับ แล้วก็นี่ก็กลวยวิธีการใช้นะครับ กลวย แล้วก็ ยาที่เราใช้ มานะครับ ตัวนี้ใช้ไอ้ตัวนี้เราถ่ายพยาธิคือในในวงรอบของเรานี่สามเดือนเราจะถ่ายครั้งหนึ่ง โดยการใช้ก็คือหนึ่ง ซีซี เดียวต่อห้าสิบกิโลนะครับในในม้าของเราขนาดนี้ เราก็จะใช้ประมาณสิบ สิบ มิลลิลิตร นะครับ ตัวนี้คือโตเต็มที่ ถ้าเป็นม้าเล็กลงมาแล้วก็ลดหลั่นมาตามน้ำหนักม้าเป็นหลักนะครับ นี้ ตอนนี้ที่ม้าอยู่ในซองนี่คือเป็นการบังคับม้าที่ปลอดภัยที่สุด คือตรงตรงจุดนี้เราจะทำงานกับตัวเขาจะเจาะเลือด จะฉีดยาหรือจะทำการสอดท่อเพื่อการรักษาหรือการให้อาหารทางสายยาง นี่ก็ จะทำได้สะดวกและปลอดภัยสำหรับตัวผู้ปฏิบัติและก็ตัวม้าเองนะครับ ถ้าเราทำอยู่ในคอก ก็มีขั้นตอนของการปฏิบัติจะยากขึ้นกว่านี้นะครับ คือตรงนี้เราจะให้สาธิตทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูก่อนว่าการลักษณะทำยังไง คือตอนนี้ม้าอยู่ในซอง ความปลอดภัยเราอยู่อยู่ใน ลำดับแรกครับ การเข้าหาม้าต้องให้เขารู้ตัวว่าเขาเราจะทำอะไรบ้างนะครับ คือยกสัญญาณให้ให้รู้วิธีการนะครับ ตรงนี้ทำเป็นคู่บัดดี้นะครับ ลักษณะ สายยางนะครับ เจ๊เจ๊เจ๊ ไอ้ลูกผิดที่สิบบาท ตรงนี้ทำในซองเราจะทำในซองให้ให้ดูแล้วก็ต่อไปก็จะปฏิบัติอยู่ในคอก แล้วก็จะไปที่นู่นก็อยู่ในซองครับ ตัวนี้จะปลอดภัยนะครับ อันนี้เป็นลิควิดพาราฟินครับใช้ในการหล่อลื่น ช่วงปลาย สายยางนะครับ ช่วงนี้คือส่วนที่จะผ่านเข้าไปบริเวณโพรงจมูก ซึ่งเป็น บริเวณที่ละเอียดอ่อนนะครับ เพราะว่ากลัวการการเสียดสีทำให้เลือดจมูกเลือดกำเดาออกนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะวิธี อันนี้สาธิตการการจับนะครับ จับสายยางเราจะทำลักษณะการโค้ง โค้งเข้าตามโพรงจมูกรูจมูกม้านะครับเราจะไม่พลาดที่ ไหล่หรืออะไรนะครับ
ไม่ไม่
ลักษณะใช้ สองนิ้วนะครับประคองที่สายยางไว้แล้วตัวนี้เราจะจับจับอยู่ประมาณขนาดนี้คือทำเราสาธิตนะครับใช้มือด้านซ้ายนะครับเข้าตรงบริเวณนี้จะอยู่ห้ามอยู่ตรงตรงบริเวณหน้าม้านะครับให้เข้าเฉียงเฉียงสิบห้าองศาเข้าไปนะครับใช้มือซ้ายนะครับ จับที่ปลายจมูกแล้วเปิดที่ปีกจมูกเปิดนะครับไม่ใช่จับแค่นี้เปิดที่ปีกจมูกให้เห็นโพรงจมูกเพราะว่าถ้าเราแหย่เข้าไปมันจะโดนรูหลอกจะอยู่บริเวณแค่ตรงนี้ ให้เปิดที่ปีกจมูกนะครับ วัดระยะก็คืออยู่ประมาณนี้ นะครับถ้าเราวัดระยะระหว่างที่สอดเข้าไปแล้วก็ไปชนที่ตรงบริเวณลูกกระเดือกนะครับ ทีนี้นะครับให้ใช้นิ้วหัวแม่มือนะครับนิ้วโป้งสอดเข้าไปบริเวณชิดเข้าไปด้านใน พอผ่านเสร็จ มาครับ ใช้นิ้วหัวแม่มือนะครับประคองไอ้สายยางเข้านะครับเวลาเราสอดเข้าไป หลังจากตรงนี้ให้ละละมือจับที่บริเวณสันจมูกเพื่อกดหน้าม้าไม่ให้เขาเงย